ไปกินไป ขอมือค่ะขอมือนะ เอาไหมนี่ กินไหม ขอมือ ขอมือกัน มือ มือ ขอมือมาม่ากัน มือ ให้มือป่ะ มือให้กัน ให้มือกัน แล้วไม่ให้ขนมเนี่ยกินป่ะปลาเส้นปลาเส้น เอาไหม กินไหม กินไหมกินปลาเส้นไหม อยากจะกินปลาเส้นนี่แม่มีปลาเส้นเว้ย นี่แม่มีปลาเส้นเว้ย วัน กินป่ะ เห็นไหมปลาเส้น แต่ปลาเส้นขอมือ ขอมือแม่ เก่งมากครับ อ่ะแล้วทำไมไม่ช่วยน้องอ่ะ เขินแม่เหรอ เขินแม่เหรอ วันเขินแม่วันเขิน วันเขินแม่ วันเขินเจ็ดเจ็ด แม่กำลังจะไปถ่ายค่อมน้องเนี่ย น้องมาน้องมา เงิน เงินเอ้ย เงิน อามามาหาพี่ทองแล้ว เงิน เงินเดี๋ยวเงินมาเงินมา เออเงินมาแล้วค่ะ ใครอะ ใคร ใครมาฆ่าศึกมาเหรอ พี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นค่ะ พ่อมาแล้ว ใจเย็นนะคะพี่ทอง หนูเป็นเมียพี่คนเดียวแหละหนูไม่มีใครหรอกค่ะ ไม่มีใครนอกจากพี่ทองคนเดียว หนูเป็นเมียพี่ทองคนเดียวค่ะ ใช่ไหม ไป เข้าบ้านกันไป น้องห้ามไปปันใจให้คนอื่นนะรู้ไหม ไม่ปันใจให้คนอื่นนะคะหนูเป็นเมียพี่ทองคนเดียวจริงๆจริงๆนะ หนูรักพี่ทองคนเดียวเลยเนี่ยรักพี่ทองคนเดียว เงินมานี่เลยมา ไปเข้าไปในบ้านกับกับพี่ทองเดี๋ยวนี้เลยนะ มามาอยู่กับพี่ทองหล่อนะ จะต้องเป็นเมียของพี่ทองคนเดียวรู้ไหม หนูเข้าใจค่ะพี่ทอง เตะท่าจังเลยทองฮะเตะหล่อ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 แล้วนะแกเออมาดหล่อแต่ว่า เออรอบ่ รอคักรอแน่รอโพดรอโพบอกโพบอกแตงเนี่ย รออีหลี รอคักเออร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 อ รอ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 พี่ทองมันหล่อที่สุดในโลกเลย หล่อไหมทอง หล่อมาก ไปเที่ยวไหน น้องมาน้องมา เงินมาพี่ช่วยเงินมา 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 ใครวะ ใครวะ หยังวะ น่ะ ลองหล่อคนเดียว นะแม่ วันนี้แม่ยังไม่พาท้อยทองไปเที่ยวเลยนะ พี่ทองคะ ตั้งใจเย็นๆนะคะทองพี่ทองมานี่เร็วทองตามเงินมานี่นะคะ พี่ พี่แม่แล้ว น้องเรียกแล้ว มันน้องเงินเรียกแล้ว เงินเรียกพี่ทองแล้ว สวัสดี เตะท่าอยู่นู้นนะคนนะ คนสวยเป็นอะไรคะคนสวย คนสวยอยากหาผู้อีกแล้วเหรอคะ คนหล่อไปช่วยคนสวยบ้างสิ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ซ้อน้อยพาเพลินแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะในหรือนอกประเทศ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ